สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายวิธีแก้หมี่สู่เบิ่งพี่น้อง แต่ละคนก็แก้แบบคนละแบบแล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันเด้อพี่น้องเด้อห่างคนเพิ่นก็เอาใส่โฮงเพิ่นก็ปาดปาด ห่างคนเพิ่นก็เอาใส่ตีนใส่ขาใส่เหล็กใส่ไม้ไปเพิ่นก็ ดึงมาทีละอันทีละอันเพิ่นก็แก้จั่งซี้แหละพี่น้อง แก้ทีละลำทีละลำปาดไปนำแก้ไปนำจั่งซั้นล่ะพี่น้องก็แล้วอันมันบ่มีข้อตายตัวพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้ มัดหมี่แก้หมี่คือกันแหละก็แล้วแต่ลึงไผลึงมันสะดวกไผสะดวกมันคือกันพี่น้อง เฮ็ดแบบสบายสบายล่ะพี่น้อง ก็เอาคนก็เอาของใส่ตีนไว้จั่งซั้นก็แก้ไปทีละลำทีละลำจั่งซั้นล่ะพี่น้อง การแก้หมี่ก็ได้ เทคนิคไผเทคนิคมัน
แจ้แต่ละคนบ่คือกันอยู่ ผู้ลางคนมันก็แจ้เมิดเพิ่นยังหันหมดเลย ยายแจ้ไปเล่นไป ไม่ได้เฝ้าได้เขียวหยัง ปวดเอว
แก้ไปแก้มาปวดเอวเมื่อยก็หนีก็เซาพักไว้ไปแล้ว
แม่น
เฮ็ดสบายสบายสไตล์ไผมันล่ะพี่น้อง บ่มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ดอกเฮ็ดแก้หมี่มัดหมี่ก็ได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ยายรัตก็เลย เป็นผู้ท้าทายสู่พี่น้องเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องฟังแต่ว่ายายรัตมัดหมี่โลดเกี่ยวกับการมีไหมไหมนี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีไหมดอกพี่น้อง ส่วนมากบ้านยายรัตมัดหมี่บ่เลี้ยงไหม มัดตั้งแต่ ด้ายสีกวางกับด้ายประดิษฐ์นี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นด้ายประดิษฐ์พี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแต่เพิ่นสิอยากเฮ็ดลายใดสีใดดอกพี่น้อง เฮ็ดไปนำห่าคนเพิ่นก็มัดไปนำ ตำไปนำ ปั่นหลอดไปพร้อมห่าคน เฮ็ดเอาเองหมดทุกอันทุกอย่างห่าคนก็ตำซื่อๆซื้อเอามีห่าคนเพิ่นก็ มัดเองตำเอง ก็แล้วแต่ไผมันดอกพี่น้อง สะดวก แล้วแต่ไผสิเฮ็ดไปเฮ็ดมาพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายทอดให้สู่เบิ่งพี่น้องย้านมันสูญหายพี่น้องห่างคนก็สิบ่จักวิธีมัดหมี่เฮ็ดจั่งใดแก้หมี่เฮ็ดจั่งใดเดะพี่น้อง เพิ่นก็ก่อนอื่นก่อนสิออกเป็นผ้าก่อนสิได้เป็นผ้าถุงแบบนั้นมาก็หลายขั้นตอนคักพี่น้อง หลายขั้นตอนคักกว่าสิได้เป็นผืนออกมา ขั้นแรกก็มาค้นหมี่ค้นหมี่แล้วก็มามัดหมี่ มัดหมี่แล้วก็มาย้อมย้อมแล้วแล้วเพิ่นก็มาแก้ฟางออกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แจ้แล้วก็ปั้น
แก้ฟางออกแล้วเพิ่นเอาไปใส่กรงปั่นหลอด ปั่นหลอดเพิ่นแล้วเพิ่นก็จั่งค่อยไปทอเป็นผืนพี่น้อง เพื่อสิออกมาเป็นผืนหลายขั้นตอนคักพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
มันกดเป็นวิดีโอสิเนาะ